วันนี้เตรียมของที่จะ ใส่บาตร สามเณร บวชภาคฤดูร้อน ที่วัดกองแลจะ เดินผ่าน หน้า ปั๊มของบ้านดอนชัยแล้ว เข้ามาใน หมู่บ้าน ดอนชัยตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยา ตอนนี้ เราก็จะเตรียมทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ บุพการีทั้งสองฝ่าย ครับอันนี้คือคุณครู สัมพันธ์เครือมูลครับเตรียมที่จะใส่บาตร ในโครงการของ สามเณรบวชภาคฤดูร้อนซึ่ง ที่วัดกองแล จัดขึ้นเดี๋ยว คณะสงฆ์และก็สามเณรก็จะเดินผ่านตรงนี้นะครับผมอยากสอบถามว่า วันนี้คุณครูสัมพันธ์ครับผมถามครับว่า จุดประสงค์ในการทำบุญในครั้งนี้คือเพื่อ
เพื่อสนับสนุนนะครับ สนับสนุน สามเณรที่มาบวช ภาคฤดูร้อนครั้งนี้นะครับ จะได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้าเลยครับ
อ๋อครับผมครับผมแล้วเราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
ให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษครับพอดีก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วเนาะ ใกล้วันสงกรานต์แล้วก็ทำบุญครั้งนี้ก็นับว่าเป็นกุศลที่รุนที่แรงมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับยังไงก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลไป อย่างที่เรามุ่งหวังให้บรรพบุรุษทั้งสองฝ่ายของเราได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลสาธุอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากครับ อันนี้คือคณะศรัทธาวัดดอนชัยซึ่งจะเตรียม ทำบุญตักบาตร โครงการสามเณรที่ บวชภาคฤดูร้อน สามเณรจำนวนสิบสี่รูปวันนี้จะเดินจาก บ้านกองแลแล้วก็ผ่านหน้าตลาดสด บ้านดอนชัยแล้วก็เข้าไป ที่ ในวัดบ้านดอนชัยนะครับตอนนี้สามเณร กำลังให้สัญญาณโดยการเคาะ
ฆ้อง
อ่า อ่าครับ อ่าครับ
ไปเลยจ้าขี่รถไปเลยจ้า
ตอนนี้สามเณรก็แจ้งให้คณะศรัทธาบอกว่าให้ไปอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ
เนี่ยสวยๆนะคะ
อ่าครับผมนั่นแหละโอ้สุดยอดเลยครับ ยังไงอนุโมทนาบุญด้วยนะ นี่นะครับ
บุญหลวงเจ้า
ครับนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้รับบุญได้รับกุศลด้วยกันแล้ว อ่า สุดยอดเลย นี่นะครับ เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับ ครับ โอ้โห อ่า นะครับ ยังไงก็ทำบุญ อ่า เราก็อยากอยากจะให้กิจการให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
สาธุ
ครับผมครับ
โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟู
นี่ครับ
พระพุทธศาสนา ทั่วไทย เขาก็จะมีการเปิดรับสมัครเยาวชน อายุตั้งแต่ สิบถึงสิบแปด ปีมาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อน นะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบัน สื่อสังคมออนไลน์ก็มีอิทธิพลต่อทุกชีวิต ของครอบครัว การถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารโดยขาดการใช้วิจารณญาณก็ส่งผลให้แต่ละคนแยกตัวเองออกมาจากสังคมปกติ แล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาอันเนื่องมาจากขาดวินัยในตนเอง ขาดความอบอุ่นจากครอบครัว เกิดความคิดเห็นแตกแยกโดยได้รับข้อมูลไม่ครบรอบด้าน ก็ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ กลายเป็นปัญหาสังคมแบบไม่รู้จบ ชมรม พุทธศาสนาสากลในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลานะ มังคลาจารย์ แล้วก็องค์กรภาครัฐและเอกชนจึงได้จัดโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟู พระพุทธศาสนาทั่วไทย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม ความสำนึกในความเป็นไทย และก็มีจิตสาธารณะ อยู่อย่างพอเพียงมีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และก็มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมเป็นนิสัย การบรรพชาสามเณรทั่วไทยเป็นการสร้างพฤติกรรมและก็สิ่งแวดล้อมใหม่ให้กับเยาวชน หลังลาสิกขาก็จึงเป็นการปรับพฤติกรรมให้เด็กและเยาวชนไทย ให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงาม เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นพลเมืองดีของชาติ และก็เกิดพลังสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไป หลังจากนั้นก็จะมีการอบรมนะครับ ที่ผ่านมาจะอบรมในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก รวมแล้วก็ สี่สิบสอง วัน ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศ เขาจะมีกำหนดการ ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเขาจะรับสมัคร และก็มีการสัมภาษณ์ด้วย วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมีเป็นพิธี ปลงผมนาคทำทายาท และวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบหก ภาคบ่าย ก็มีพิธีขอขมาผู้ปกครองรับบาตรและก็ผ้าไตร ขอโทษครับ ภาค เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้เป็นเป็นเป็นภาคสายเนาะ ภาคบ่ายก็เป็นพิธีบรรพชาหมู่สามเณรธรรมทายาท วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีตักบาตรฉลองสามเณรใหม่ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันสิ้นสุดโครงการ นะครับ แต่ที่ท่านเห็นคลิปนี้นะครับทาง ไอ วัดกองแลตำบลปงอำเภอปง จังหวัดพะเยา ก็ให้ สามเณรทุกรูปมาอยู่ที่วัดแล้วก็ บิณฑบาต นะครับบิณฑบาตจาก วัดกองแลก็เดินผ่านหน้าตลาด บ้านดอนชัย มา เรื่อยๆสำหรับคลิปที่ท่านเห็นในขณะนี้ก็คือ สามเณรบิณฑบาตในวันเสาร์ ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณสมบัติของเยาวชนที่จะ มา บวช นะจะต้อง มีอายุ สิบ ถึง สิบแปด ปีและก็ได้อนุญาตจากผู้ปกครอง แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ติดยาเสพติดหรือว่าติดสุราและบุหรี่ แล้วก็ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง สามารถท่องคำขานนาคได้ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเสื้อขาวไม่มีลายจำนวนสองตัว กางเกงวอร์มหรือกางเกงขายาว ใส่สบายลุกนั่งสะดวกสองตัว เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวไม่มีลาย หรือว่าเสื้อนักเรียนจำนวนหนึ่งตัว ใช้ในวันบรรพชา กางเกงขาสั้นหรือว่าผ้าขาวม้าสำหรับใส่อาบน้ำ มีดโกนหนวดพร้อมใบมีด ผ้าห่มจำนวนหนึ่งผืน ของใช้ส่วนตัวเช่น ขันน้ำ สบู่ แชมพู ผงซักฟอก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ไฟฉาย พร้อมถ่านไฟฉาย แล้วก็รองเท้าแตะ ยาประจำตัวเช่น ยาแก้แพ้ ยาทากันยุง ยาแก้โรคกระเพาะ อ่า แล้วก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการสมัครนะ สมัคร จะสมัครที่ อ่า ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ การเผยแผ่พุทธศาสนา พุทธธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ถือเป็นหน้าที่ตามพุทธประสงค์ เป็นเวลาช้านานที่พระสงฆ์สามเณรได้รับหน้าที่ในด้านการพัฒนาจิตใจของประชาชน โดยเฉพาะที่เป็นพุทธศาสนิกชน ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพลเมืองภายในประเทศ พุทธศาสนาก็สอนไว้ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจเป็นบ่อกเกิดแห่งพฤติกรรมต่างๆ ของมนุษย์เรา การพัฒนาจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับดำรงชีวิต ดังคำขวัญที่ว่า เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ มันเป็นคำขวัญของวันเด็กหลายสมัยแล้วนะ น่าจะเป็นคำขวัญที่มีที่ควรทำให้เป็นจริง ถ้าพื้นฐานทางด้านจิตใจของเยาวชนไม่ได้รับการพัฒนา ประเทศชาติในภาคภายหน้าก็จะเป็นอย่างไร ถ้าพื้นฐานด้านจิตใจของเยาวชนในแต่ละชุมชนทั่วประเทศขาดธรรมะ ไร้จริยธรรม การจะให้เขาตระหนักในการเรียนรู้ตลอดชีวิต พยายามคิดอย่างสร้างสรรค์ก็มุ่งมั่นก้าวให้ทันเทคโนโลยี ด้วยความเป็นสัมมาทิฏฐิชน ย่อมเป็นไปได้ยาก เมื่อลูกของใครทำผิด มักจะถูกมองไปถึงอาการอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ ถ้าเยาวชนของเราไร้คุณภาพ ไร้คุณธรรม หรือว่าทรงภูมิรู้ แต่กาแต่ขาดภูมิธรรม ก็มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ นานาอารยประเทศก็จะมองประเทศไทยด้วยสายตาเช่นไร สิ่งนี้แหละก็ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในปัญหาดังกล่าว ก็เพื่อว่าช่วยรัฐบาลฝึกฝน อบรม ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ในทางพุทธศาสนาแก่เยาวชนของชาติ ให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ทรงทั้งภูมิรู้และก็ภูมิธรรม สามารถอยู่รอดได้ทั้งกายและจิตวิญญาณ เพื่อเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพในใจของเยาวชน ดังที่ท่านพุทธทาสภิกขุได้กล่าวไว้ว่า ศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลก คณะสงฆ์พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ของวัดบ้านดอนชัยวัดกองแล ก็ก็ได้อาศัยช่วงเวลาที่ว่าโรงเรียนปิดภาคเรียนสุดท้าย หรือภาคฤดูร้อน แต่ละปีการศึกษา มีโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเยาวชนในภาคฤดูร้อน ด้วยการรับสมัครเยาวชนทั้งที่ที่จะเข้ามาบรรพชาเนี่ยมันเป็นไอ้ไอ้โครงการทุกปีทุกปีทุกปี ซึ่งได้ทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะอ่าเพราะฉะนั้นเอก็คือที่ทำขึ้นก็เพื่อว่าปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชน โดยเฉพาะความมีระเบียบวินัย ความอดทน ความขยันหมั่นเพียร ความรับผิดชอบ และความกตัญญูกตเวที ก็ เพื่อว่าจะให้เยาวชนได้มีโอกาสได้เรียนรู้พุทธศาสนาในภาคปฏิบัติ เป็นการฝึกให้เยาวชนได้รู้จักการปรับตัวอย่างเหมาะสม กับพุทธวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม เพื่อฝึกให้เยาวชนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่าง มีความสุข เพื่อให้ฝึกเยาวชนเนี่ย มีจิตใจที่ตระหนัก แน่น ต่อความดีงามและมีความสงบเย็น และเพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ต่อตนเองและสังคม เป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนวัฒนาสถาพรสืบไป เป้าหมายของการ บรรพชาในครั้งนี้ที่ท่านได้รับฟังไป
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดติดตามเพื่อรับส่วนบุญกุศลด้วยกันครับ ขอบคุณครับ